โดดแล้วพี่น้อง โดดแล้ว โดดแล้ว โดดเต็มน้ำครับ โดดเต็มน้ำ หลังจากที่หว่านแหลงไปครับผม เนี่ยเพิ่นหว่านแหลงไปเมื่อกี้นี่ โดดเต็มน้ำครับ เอา ลุ้นกันสิเข้าหลายบ่จังหวะนี้ครับพี่น้อง แหสองดางนี่ครับ แหเรืออีโป่งครับ พุ้นนะครับ เอา ลุ้นแหนี่ครับพี่น้อง ลุ้นแหนี่เป็นจังได ติดมาเต็มเบิด น่าจะเป็นปลาบักแปบครับพี่น้อง ปลาบักแปบ แปะๆ นี่ละปลาราคาดี ราคาแซ่บ ปลาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ปลาบักแปบนี่ เบิ่งเอาพี่น้อง อาญะคือเก่าครับ โอ้ย ดอกสุดยอด สุดยอด แต่ละจังหวะ เขาคักเขาเนี่ย เอา สุดยอด สุดยอด แหนี่ แหนี่ครับ แหนี่หว่านทีหลังเป็นจังได เข้าปะ ไปแล้วพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม อึบ อึบ เอ้ย เอ้ย บ่น้อยหนาครับพี่น้อง เอา สุดยอดครับ สุดยอด แน่นอน แน่นอนครับ เอา สองดางพี่น้อง สองดาง สองดาง เดี๋ยวหามุมก่อน บังบ่ บังบ่ พอได้อยู่พี่น้อง พอได้อยู่ สองดางครับผม แหใดสิขึ้นก่อน แหใดสิขึ้นก่อน แหข้างหลังติ อืด หึม นะครับ เอา แหนี่บัดตัวนี้ แหนี่ แหนี่ เอาพี่น้อง ฟันขึ้นมาพี่น้อง ฟันขึ้น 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 อาญะคือเก่า สุดยอดครับผม ถืกคักถืกเนี่ยคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ละจังหวะนะครับ เอา นี่พี่น้อง ท่าเครื่องครับ โนนสัง หนองบัวลำภูครับ มันมาเรื่อยตัวนี้ มันหลอนมาเรื่อยตัวนี้
ว่าเอาเส้นหามา มันสิว่าอีกแล้ว
มันถี่อีหลีเด้อ บ่ทัน
บ่ทันปลา
เอาแหครับพี่น้อง แห แห ลุ้นแหกันเนาะ อืด แหกับบ่ธรรมดาครับ อาญะศิลป์คือเก่าครับ
เนี่ย เพิ่นบอกเอาดาว ฮะ เหมือนสองที่อะไรว่าซั่น
อึบ ฟังคุณก็เต็มคือกันครับพี่น้อง สุดยอดครับ
สิรู้ได้จังได๋ 8 ศอก 9 ศอกเนาะบัดนี้
กลางมา
แน่นอนครับผม เอ้า สุดยอดครับ